สวัสดีครับผม Lucas นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำสคริปต์วาร์ปไปหลังมอนนะครับ ไปตีมอนวาร์ปไปหลังมอนนะครับง่ายๆนะครับในนี้ผมยกตัวอย่างเป็นแบบพีเนกซี่นะครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ แต่ก็จะมาสอนอย่างอื่นด้วยแต่ว่าจะมาเริ่มในการแบบ วาร์ปไปหลังมอนก่อน ซึ่ง อย่างแรกนะครับเราก็ต้อง run เด็กมาก่อนนะพอ run เด็กมาเสร็จปุ๊บเรากดตรงนี้ แล้วก็คลิก path to select นะครับ ผมคลิกไปที่มอนปุ๊บ เนี่ยมันก็จะ มาที่โฟลเดอร์มอนนะครับ นี่เป็นโฟลเดอร์มอน เราก็ก๊อปคลิกขวาแล้วก็ copy มาเลย พอเรา copy มาเสร็จแล้วก็มาเขียนใน แล้วก็มาเขียนโค้ดนะครับ เราก็จะมาหามอนนะครับ แล้วก็ for iv ปุ๊บ แล้วก็วางที่อยู่ที่เรามา แล้วก็ get children นะครับ ปึ๊บ นี่ครับผม แล้วเราก็ ลอง print iv มา เนี่ย ลองรันดู เปิด เอฟ เก้า นะครับ เพื่อดูคอนโซล ปึ๊บ เนี่ย มันก็จะขึ้นรายชื่อมอน เออในโฟลเดอร์นะครับ ซึ่งแล้วก็จะล็อกมาที่มอนตัวนี้เนาะ เรา copy ชื่อมันมา กดกดคลิกที่มอนที่เราจะเลือกนะ แล้วก็ไปที่ name ตรงนี้ แล้วก็ copy มา ทีนี้เราก็ ทำเช็ค if v จุด name เท่ากับเท่ากับ แล้วก็ใส่เอิ่มสองขีดนะ ปุ๊บ ให้มัน แล้วก็ใส่ n print หนึ่ง อ่ะแล้วลองเอามาลองรันดู เนี่ยผมก็จะขึ้นหนึ่ง มันจะพิมพ์หนึ่งออกมา ทีนี้ผมแล้วก็เขียน แล้วก็ให้แล้วก็จะให้ตัวเราวาร์ปไปนะครับ เออในตัวของเรานะครับ ตัวของมอนหรือว่าตัวของเราเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า humanoid นะครับ humanoid root part เออมัน ใน humanoid root part เป็นเก็บค่าต่างๆ ในตัวเรานะถ้าอธิบายง่ายๆ เช่นตำแหน่งที่อยู่ต่างๆ เนี่ย humanoid root part ถ้าแบบเก็บ C frame C frame ก็คือตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวนี้เราก็มาใช้ C frame ในการวาร์ปไปที่มอนนะ ซึ่ง เราก็ตรงนี้ในมอนก็จะมี humanoid root part ด้วยนะครับ ในมอนบาง map นะ แต่ว่าใน map นี้ก็มี humanoid root part ในมอน แล้วก็สามารถเขียนนะครับ เกมจุด play player player เติม s แล้วก็ local local player จุดเอ่อ character แล้วก็เออตรงนี้ก็ตั้ง local hrp เท่ากับ ตรงนี้เราให้มัน ไฟล์ first child humanoid root part ปึ๊บ นี่ครับ เราให้มันหาใน character ของเรา ก็คือนี้ character ให้มันหา humanoid root part แล้ว humanoid root part นี้ก็จะมีพวก C frame ต่างๆนะครับ แล้วก็เราก็จะมาตั้งให้มันหา humanoid root part ของเอ่อ monster ด้วยนักเขียนเอ่อ mon เท่ากับ v จุดเอ่อ v find first child human เอ่อ humanoid root part ปึ๊บ แล้วก็แล้วก็ให้เขียนว่า hrp humanoid root part ของเรา จุด c frame ก็คือตำแหน่งของเรา ให้ตำแหน่งของเราเท่ากับ mon จุด humanoid ก็คือ c frame ของ mon คลิปนี้ก็ดูผมเขียนไปนะครับ ก็ขอโทษที่บางบางจุดอาจจะอธิบายไม่ค่อยเข้าใจ สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามได้ครับ ฟึบ run ฟึบมันก็จะวาร์ปมาที่มอนละ ที่นี่แล้วก็มันก็จะ C frame ของเราเท่ากับ C frame ของมอน ทีนี้มันวาร์ปไปตรงที่มอน แต่ว่าเราต้องการจะวาร์ปไปหลังมอน เราก็ใส่แล้วก็เขียนไปว่า ให้มัน เออคูณ c frame จุด new ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอิ่มศูนย์นี้คือ x เอิ่มศูนย์นี้คือ y ศูนย์นี้คือตัว z ก็คือ x y z y ที่คำปรับเป็นห้า มันจะวาร์ปไปบนหัวมัน แต่ว่าผมถ้าผมเขียนนี้มันจะวาร์ปไปหลังมอน เข้าใจไหมครับ เอ้ย เออเออเออ เออช่างมัน เออซึ่ง เอ่อตรงนี้มันก็จะวาร์ป ไปที่มอนแล้ว หลังมอน นี่นะครับผมวาร์ปไปหลังมอนแล้ว อ่ะ ทีนี้ เราก็จะมา เขียนลูปให้มัน แล้วก็เขียน y เออเออ ตรงนี้ใส่ n ตรงนี้เราจะใส่เป็น เราจะตั้งตัวแปร local farm เท่ากับ true อ่ะถ้าตรงเนี้ยค่ามันเท่ากับ true มันจะทำการ เอ่มวาร์ปไปหลังมอน เออผมจะสอน เออเราจะใช้เป็นขีดจุดก็ได้ จับดูหรือว่าจะใช้เป็น get gen v จุด farm เท่ากับ true ก็ได้ ได้ทั้งสามแบบเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวขีดจุดกับ get gen v ผมจะอธิบายในคลิปหน้านะครับผม ในคลิปนี้ผมขอใช้เป็น get gen v นะครับ ปึ๊บ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น เอ้ย get gen v ปึ๊บ ฟาร์มถ้ามันเป็นค่าเป็น true ก็จะเปิด มันก็จะทำการนี้นะฮะจะทำการวาร์ปไปหลังมัน แต่ถ้าผมปรับเป็น false มันก็จะทำการไม่ทำอะไรเลย นะครับผม อ่ะ ซึ่ง ทีนี้มันก็จะวาร์ปไปหลังมอนแบบลูปแล้วนะ เดี๋ยวผมรันให้ดู เออเดี๋ยว เอออ๋อ เออเออเดี๋ยว ผมผมลืมนะครับว่าให้ใส่ wait ด้วยด้วยครับ ห้าจุด wait ใช้เป็นศูนย์จุดหนึ่งหรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ซึ่ง เออในนี้ผมลืมแล้วขอโทษครับ เดี๋ยวขอตัด เออเข้าเกมใหม่ก่อน ขอโทษด้วยนะครับ ลืมลืมลืม ถ้าเราไม่ใส่ใส่เวทนะ มันจะ มันจะ เอ่อเกมแคสนะครับ นี่ผมมาสอนสดเลย ก็จะมึนๆหน่อย เดินสดเลยไม่ได้วางบทอะไรไว้ ปึ๊บ พอรันปุ๊บก็จะว่ามาหลังมันแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็จะพอปรับเป็นฟอลก็จะหยุดฟาร์มนะครับผม ซึ่งต่อไปเราก็จะให้มันวาร์ปด้วย ให้มัน ให้มันทำการแบบ วาร์ปวาร์ปแบบกดต่อย ให้มันทำงานกดต่อย วิธีนะครับ วิธีการกดต่อยมีสองวิธีก็คือให้มันคลิกหน้าจอก็ได้หรือว่าให้ดักรีโมทการต่อยก็ได้ ซึ่งดักรีโมท เออเราจะใช้การ เออ เราจะใช้รีโมท spy ซึ่งรีโมท spy เราก็จะทิ้งไว้ข้างล่างคลิป นี่ครับรีโมท spy แล้วก็ถืออะไรก็ได้ แล้วก็กดต่อย ก็จะมีครับ บาง map ก็จะไม่มีนะ แบบถ้า map basic ก็จะแบบมี แม้พอ run ปุ๊บ ก็จะกดต่อย นะครับผม แล้วว่าก็กด skill C ปุ๊บ อ่ะ กด skill ปุ๊บ เห็นไหม ก็จะมี นะครับผม เรา copy มา เนี่ยครับ ทีเรา copy มาก็ได้แบบนี้ ตรงนี้ นี้คือ เอ่อ ที่อยู่รีโมท อันนี้คือรีโมท นะครับ ตรงนี้คือให้มันใช้ argument อย่างนี้ให้มาส่งค่านี้ไป นะครับผม ซึ่งวิธีง่ายแล้วก็ แล้วก็สามารถเอามาวางอย่างนี้ได้เลยนะ ถ้าแบบ basic basic นะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบให้มันแบบ มีแบบนี้ ให้มันแบบให้มันมีแบบเขียนแบบเป็น table ไว้ก่อน แล้วก็สามารถก๊อปตรงนี้มาก๊อปข้างใน มาได้เลย เราก็สามารถ เออเขียนนี้ได้เลย นะผมค่าก็จะได้เหมือนกัน ปึ๊บ ทีนี้มันก็จะทำการวาร์ปไปแล้วก็ ไปกดตีแล้วได้ เอ้ย เดี๋ยว ผมอาจจะเขียนอะไรผิด มาที่สิบ เออ ใส่ วงเล็บเกินมาหนึ่งตัว ปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะวาร์ปมาแล้วก็ไปกดตีละ แบบนี้ครับก็จะวาร์ปมาแล้วก็ไปกดตี นี่ครับก็ จบแล้ว จบแล้วครับคลิปนี้ก็อยากรู้อะไรเพิ่มก็ บอกได้นะครับ อยากอยากรู้อะไรก็บอกบอกได้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาสอนเรื่องการเช็ค quest นะครับผมจนไปถึง auto farm level นะครับ ขอบคุณครับ เอ่อใครอยากทัก ผมนะครับ ก็ทักได้นะครับ Discord Discord ผมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็น dev ให้อาชิมี่นะครับผม ก็ ถ้าอยากติดตามงานผมก็สามารถไปใช้ได้นะครับ เอ่ออาชิมี่ครับ ก็จะทำที่ผมจัดการก็จะมี map ฟิตเอ่อฮันตี้ซอมบี้เก้าเก้าคืนนะครับ แล้วก็ map อื่นๆอีกเยอะเลย นะครับผมเป็นผมเป็น developer เขานะครับ ซึ่งก็ไปติดตามผลงานของผมได้ ส่วนใครอยากติดต่อก็สามารถติดต่อได้นะครับ มาถามได้ นะครับผม หรือว่าใครจะจ้างก็จ้างได้นะครับผม ก็รับอยู่นะครับ ขอบคุณครับ